สวัสดีครับวันนี้ ครับยามเช้าๆตื่นเช้ามากัน หลังจากที่ฝนตกสองสามมื้อ หลังคากะ หัวครับ ฝนตกฝนหย่อย อันนี้ก็ สิพามา ซ่อมแซมหลังคาครับ พาขึ้นมาซ่อมแซมหลังคาหา หาห้อยหัวครับหาห้อยหัวของหลังคาครับ บนหลังคา ของที่ยืนเนี่ยเป็นหลังคาของโกดังครับ หลังคาโกดัง ล่าง คือผนังของ ตัวบ้านตัวตึก พามาชมบรรยากาศ สูงนะครับ เคลื่อนไหวแน่เด้อเพราะว่าเรา ย่างไต่บนหลังคา ภาพมุมสูง มื้อนี้แดดจ้าครับมื้อนี้ แต่ก็มาข้างบนลมเย็นดีดี ก็สิมาหาตรง จุดที่น้ำลงบริเวณนี้ครับบริเวณหลังคา มีการซ่อมแซมไว้ทุกปีครับแต่ว่าอายุการใช้งานของ วัสดุมันก็อาจสิบ่ บ่ทนปานใดเสื่อมไปตามกาลเวลา ต้องขึ้นเบิ่งทุกปีครับ บริเวณโดยรอบๆ คือบริเวณหน้าบ้านทางเข้าบ้าน ฝั่งตรงข้ามที่เห็น อยู่จุดนี้เรียบๆนี่คือ บริเวณ โรงงานเทเสาครับฝั่งอยู่ฝั่งอยู่ฝั่งตรงข้ามกันครับบ้านอยู่ฝั่งนี้ โรงงานก็อยู่ฝั่งตรงข้าม เราก็จะ วัด วัดทางในวัดประจำอำเภอครับ วัดโพ จากวัดโพไปก็ตรงนั้นบริเวณที่ที่เป็นตึก ตรงนั้นก็จะเป็น ตลาดสดครับตลาดสด มา แต่มาตรงนี้ก็จะเป็นโรงเรียนครับโรงเรียน ถัดโรงเรียนไปก็จะเป็นอำเภอเป็นสถานีตำรวจนะครับเป็น เป็นโรงเรียนประจำ อำเภออยู่ได้ อยู่ในบริเวณ ตัวอำเภอครับ บ่ไกล ครับ ครับก็ ก็สิไม่เวลามา หาเบิ่ง จุด จุดน้ำ หัวเนาะครับเนาะ ว่า อยู่บริเวณใดเบิ่งบรรยากาศแล้ว ต้องหาแนวครับ หาแนวว่า จุดเวลาน้ำน้ำลงมันอยู่ ตรงจุดใดที่ช่วงข้างล่าง ครับขึ้นมา ส่วนมากมันจะเป็น ตามหัว หัวน็อตสันไทยครับ คือ อายุงานมันก็มาหลายปีแล้ว บ้านหลังนี้ก็เกือบ สิบปีแล้ว แล้วก็ ตรงหัวน็อตมันจะมียาง มีลูกยางที่รองรองอยู่นี่ แต่ทีนี้มันโดนแดด โดนฝนผ่านมา โดนมันก็เสื่อม เสื่อมครับ เสื่อม เสื่อมก็ต้องขึ้นมา ดูแล คือหาของ มายาคือตัวนี้ก็คือเป็นเป็นซิลิโคนครับ ซิลิโคนก็อายุงานก็จะได้อยู่ปีหนึ่ง โดนแดด โดนฝนปีหนึ่งเขาก็จะแห้ง เขาจะแห้ง เขาจะกรอบ ก็ต้องขึ้นมา เบิ่งอีก คือดูแลทุกปีครับปีละเทื่อ ว่าซั่น น้ำก็หยดลงไป ใส่ฝ้าข้างล่างครับ มันก็จะเป็นหอย คือมันมันแตกเสื่อมเวลาฝนตกลงมา มันก็จะซึมลงตรงตรงหัวน็อตตรง หลายๆตัวครับ คือว่ามื้อนี้ก็สิได้มา ทำการอุดครับอุดอุดใหม่ เสื่อม สภาพแทบทุกตัวแล้วครับ การขึ้น ซ่อมแซมดูแลหลังคาครับ เวลาฝนตก หน้าฝนแล้วมัน มันรั่วครับครับยามเบิ่งก็จะเห็น ลูกยางดำๆนี่มัน เสื่อมสภาพครับ ก็เลยมาทำการแก้ไขก็คือใส่ ใส่โฟม ขวดนั้นมาอุดครับ มาพ่นแล้วอุดครับ สำหรับคลิปนี้ก็เอาไว้แค่นี้เนาะครับเนาะก็ สิได้ทำการ ซ่อมแซมหลังคาต่อไปครับผม